ครับสวัสดีครับแล้ว Toyota Alphard อีกคันหนึ่งของวันนี้นะครับใส่เป็นจอเพดาน Android เหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้ใส่เป็นแบบ ฝังเข้ารูปนะครับ นี่ ฝังเข้ารูปเรียบสวยงามเลย ฟังก์ชันการใช้งาน เป็นระบบ Android นะครับ แรม 3 ROM 16จอใหญ่เต็มตาครับจอขนาด 15 นิ้วดูได้ทั้งคันเลย จอตัวนี้เล่นแยกอิสระจากจอด้านหน้านะครับจอด้านหน้าเป็นจอเดิมของโรงงานนะครับ ด้านหลังสำหรับผู้บริหารหรือว่าเป็นครอบครัวไว้ให้เด็กๆนั่งดูก็ได้นะครับด้านหลัง มี Play Store สามารถโหลดแอปต่างๆมาเล่นเพิ่มเติมได้นะครับสามารถโหลด YouTube Netflix มาเล่นผ่านจอตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวเราลองมาดูอย่าง YouTube กัน นี่ครับ YouTube เราก็สามารถพิมพ์ค้นหาคอนเทนต์ต่างๆที่เราอยากจะดูอยากจะชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูการ์ตูน สำหรับเด็กๆนี่ชอบมากเลย นั่งอยู่ในรถ
Baby bus คลิกที่นี่เพื่อกด subscribe
เสียงออกตัวรถด้วยนะครับตัวนี้ และตัวนี้ก็มีรีโมทแถมมาให้อีกตัวนะครับถ้าเกิดในกรณีเรา ไม่สะดวกที่จะมาทัชสกรีนจากหน้าจอ เราสามารถใช้รีโมท
กี้นายเห็นอะไรของเรานางเอกนะน้องสาวฉันเอง
ควบคุมได้เพิ่มลดเสียงก็ได้ เพิ่มลดเสียงจากหน้าจอจากรีโมทตัวนี้ได้เลย
เธออยู่กับคุณยายแล้วก็มาถึงที่นี่แล้วก็เห็นว่าเธอโดนคนไม่ดี
หรือ เราจะควบคุมเล่นแอปอื่นผ่านรีโมทตัวนี้ก็ได้นะครับ
คนไม่
กดย้อนกลับออกมา ใช้เป็นเมาส์เลื่อนแบบนี้ได้เลย นี่ครับสะดวกสบายครับที่สำคัญครับตัวนี้เข้ารูปสวยงามมากๆเลย โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้นะครับติดต่อตามหมายเลขด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ